สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อควานก็ได้มีโอกาสได้ลงคลิปอีกครั้งนะครับผม วันนี้พ่อควานตากข้าวครับ ก็พอมีเวลาที่จะทำคลิปนะครับผม วันนี้ก็จะพาดูเพื่อนๆแม่ดีวานะครับผม ในช่วงเช้าๆ หกโมงเช้านะครับผม นี่น้ำก็เริ่มลงแล้วครับคุณแม่ น้ำลดเหลือขนาดตอนขึ้นช่วงขึ้นใหม่ๆนะครับผม บริเวณก็แห้งแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มแห้งแล้ว ส่วนข้างล่างหน้าบ้านของปูเป้ก็ยังไม่แห้งนะครับผม ก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามปนกับหมอกบางๆนะครับผม ก็ อย่างว่าละครับผม น้ำเพิ่งลดนะครับผม สนามก็จะเละหน่อย นี่ก็อยู่ร่วมกันอยู่ห้าเชือกครับผม โอ้ยหกเชือกนะครับ เห็นบั้นท้ายนี่เป็น แม่มูลนะครับผม ที่อยู่ด้านหน้าพ่อควานนี่ก็เป็น พังแม่แก้ว สมาชิกใหม่เพิ่งมา ได้สองสามเดือน พ่อควานก็ทำความสะอาด ที่นอนแม่ดีวาเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ให้กินฟางข้าวเหมือนเดิมครับช่วงเช้า ดูอากาศวันนี้น่าจะร้อน ก็สงสัยก็จะได้พาเข้าบ้านนะครับผม ตั้งแต่น้ำท่วมยังไม่ได้นอนบ้านสักคืนเลยครับ เพราะบ้านเพิ่งพ่อควานเพิ่ง เอาขนดินทรายเอาไปให้ ดีวาได้นอนกลางคืนนะครับผม จุมดีวาอยู่ตรงนี้สี่เชือกนะครับผม สวยๆทั้งนั้นครับคุณแม่ อันนี้เป็นพังแม่แก้ว สมาชิกใหม่มาได้สองสามเดือน ควันไฟเพราะควานสุมขยะนะครับผม ให้แม่ดีวา ช่วงนี้จะแห้งเร็วครับผม โมเบลสวมมงกุฎแล้วคุณแม่ กันน้ำหมอกครับ นี่จะเป็นกันน้ำหมอก สวมมงกุฎฟาง เป็นมงกุฎฟางข้าวนะครับผม วันที่สี่โมเบลก็จะได้ขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ฤกษ์งามยามดี ของโมเบล หลังจากที่พายุโนรู ไม่ใช่ก่อนโนรูนะครับผม พัด บ้าน โมเบลพังไปรอบหนึ่งแล้วครับผม นี่ก็ทำใหม่เสร็จเรียบร้อยวันที่สี่ก็จะขึ้นนะครับผม มีคนในชุมชนก็ตากข้าวกันนะครับผมอันนี้เป็นหัว หัวนอนบ้านนะครับผม ทางทิศใต้ ลานที่ผูกช้างนะครับก็จะเอาข้าวมาตากกันที่นี่นะครับผม มันพังน้องส้ม อยู่ใกล้กับเพื่อนครับผม พื้นก็เริ่มจะแห้งบ้างไม่แห้งบ้างนะครับผมช่วงนี้ น้ำยังลดใหม่ๆครับผม ถัดมาก็จะเป็นแม่ดีวากับ แม่มูลนะครับผม อันนี้ชมเพื่อนๆดีวานะครับล้อมรอบดีวาเลยวันนี้ เพราะน้ำ สนามเริ่มจะแห้ง พ่อควาน ทุกท่านก็จะเอาออกมาผูกข้างนอกนะครับผม เพื่อได้รับบรรยากาศรับลมรับบรรยากาศแสงแดดอุ่นๆในช่วงเช้านะครับผม ก็จะทำให้ พวกเขามีจิตใจร่าเริงไม่เครียดนะครับผม คืนแม่มูลสงสัยกินผลไม้เยอะครับ พ่อควานก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนเย็นนะครับผม สิบแปดนาฬิกาพ่อควานก็จะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม เปิดไลฟ์ขายผลไม้ เพื่อหาคะแนนซื้อหญ้าซื้อต้นสับปะรดให้กับน้องๆช้างนะครับผม เพราะหญ้าที่ปลูกเอาไว้น้ำท่วมหมดแล้วนะครับช่วงนี้ ยืนเต้นยืนโยกอยู่นะครับช่วงนี้ออกกำลังกายดีวาที่ชอบ โยกหน้าโยกหลังครับ เอาหญิงดีวา มองอะไร ดูเพื่อนๆนะครับผม รู้สึกจะไม่ค่อยถูกกันกับแม่มูลนะครับเดินใกล้กันไม่ได้ครับผม ก็จะต้องมีการสะกิดกัน เป็นบางครั้งนะครับคุณแม่ กลัวควันไฟครับผมกลัวไฟลุกแรงๆไม่ดีวาจะกลัว ก็ทำให้เขาเคยชินนะครับผมเวลาเดินไปไหนมาไหนที่เขาสุมไฟจะได้ ชินนะครับผม แต่ก็ไม่ได้สุมทุกวันนะครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับผมเพราะช้างถูกควันไฟไม่ค่อยได้นะครับตาช้างจะแสบออกอาการน้ำตาไหลนะครับผม พ่อควานก็อาศัยสุมช่วงเช้าให้ลมพัด ไปคนละข้างที่ดีวายืนนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณแม่ ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้สับกระดิ่งให้กับพังดีวาด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผม ยังเป็นช่องเล็กๆก็ยังรอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พังดีวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ